สำหรับงานนี้นะคะทุกคนเป็นงานที่เรียกได้ว่ารวมตัวครอบครัวนักปั่นจักรยาน Trek นะคะที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ มีอยากจะมาเห็นบรรยากาศการรวมตัวของพี่ๆนักปั่นจักรยาน Trek นะคะ อยากจะมาเห็นว่าการจัดงานที่แบบอบอุ่นแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีเสมอมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้รับความสนุกแล้วก็ประสบการณ์ดีๆกลับไปแน่นอน สวัสดีค่ะทุกคนมันมีสายถีวันเย็นค่ะ ในฐานะที่มีประสบการณ์ไปปั่นจักรยานกับทีม Probike แล้วก็พี่ๆ dealer ของจักรยานบ้าน Trek นะคะ มาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมีรู้สึกว่าเขาสามารถเตรียมเส้นทางที่สามารถตอบโจทย์กับคนในหลาย ๆ ประเภท มี skill ในการปั่นจักรยานได้หลาย ๆ ระดับนะคะ ส่วนเรื่องของการปั่นจักรยานนะก็ค่อนข้างไว้ใจอยู่แล้วแหละว่าทีม Probike จะสามารถหาเส้นทางที่เราแบบปั่นจักรยานได้อย่างแบบสนุก คิดว่าความทรงจำครั้งนี้ไม่น่าพลาดนะคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ยากที่สุดนะครับโหดที่สุดนะครับ ตั้งแต่เราจัด Century Ride มาเลยนะครับ
พอลงจากศาลามาตอนนี้ติดป้ายเตือนไปแล้วนะเอาของอันตราย
เกิดมีเหตุฉุกเฉินพี่อยู่ควรจะมีจุด standby ที่เป็นเจ้าหน้าที่ ช่วยเหลือนะครับ อยู่ตรงจุดชมวิวตรงเนี้ย
หมีเชื่อว่าทีมบริการหรือว่าทีม Domestique นะคะที่จะคอยดูแลเราเนี่ยเขาจะคอยดูแลให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถปั่นไปพร้อมๆกันได้ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณไม่เป็นนักปั่นจักรยานที่แบบออกกำลังกายเล่นจักรยานทุกวันอย่างเงี้ยหมีเชื่อว่าก็สามารถมาปั่นงานนี้ได้อย่างสนุกค่ะ สำหรับงานนี้นะคะเป็นงานยิ่งใหญ่ประจำปีของจักรยานบ้าน Trek เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเป็นเจ้าของจักรยาน Trek หรือใครยังไม่มีก็รีบไปซื้อได้ ซึ่งถ้าพลาดก็คงจะเสียดายแย่ ได้ข่าวมาว่าจะมีกิจกรรมหลากหลายเลยนะคะ รวมถึงของรางวัลแจกเยอะแยะเลย ถ้าทุกคนสมัครตอนนี้นะคะหมีรับรองว่าทุกคนจะมาปั่นงานนี้ได้อย่างแบบสนุกมากๆ แอบซ้อมมานิดนึงก็ดีนะคะ ก็จะได้แบบปั่นได้ซิ่งๆขึ้น อันนี้นะคะคือเสื้อเจอร์ซี่ปั่นจักรยานนะคะ ซึ่งทุกคนจะได้เป็นที่ระลึกถ้าเกิดว่าสมัครมาปั่นงาน Probike Grand Century Ride ที่เขาใหญ่ค่ะ
เราจะมาร่วมกิจกรรม Probike Grand Century ด้วยกันนะคะ สุขสนุกปลอดภัยกับ Probike Grand Century มาค่ะ เร็วๆ มาร่วมกัน ขอบคุณค่ะ